พี่น้อง เสร็จแล้วจ้า แล้ว เป็นที่เรียบร้อย แล้วเบิดซุ
ก็มา
กินข้าว นี่อ่ะ มีอะไร ตำมะขุ่ง
กินกิน เดี๋ยวมันเย็นปะนะ อุ๊ย
ลุย ยังเมื่อยอยู่
ต้มเป็ดก็จนเย็นเบิดแล้วนี่
<laughs> จนเป็นไข้
ยังเมื่อยย่างขึ้นมา
เออ มากินนะ
เปิดเลยจ้ะ แม่ดาวหิวแฮง
เปิดเลยเด้
โอ้ย ฮ้อนเด้
มาค่ะพี่น้อง นี่จ่อมาเด้อ กิน
มาเด้อ กินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้อง
ทานข้าวกินก่อน
ไข่เข้าจ้า
ไข่วะ ไข่วะ ไม่ผู้บ่าว
นั่งที่งาม
นั่งงามๆ งามเลยสาวนะ
งามได้
รู้สึก
อร่อย
บวงเบิดหรือยัง
งาม
พี่ย่างบักหลายบ่วง
บางไหนพี่นางนั่งนะ
เออ เบิ่งแน่
นางรถนั่ง มันกินบ่แซ่บ
น้องกินอย่างอื่นพอ
อุ้ย ตำพิเศษ
พิเศษ
น้องไผ่ไปเอาน้ำมากินในน้องละอยู่หั่นแหละ
นั่นแหละ
แม่ไปบ่ฮอด
กินข้าวนำกันพี่น้อง
อาหารเที่ยง ตำบักหุ่งเมี่ยงข้าวปุ้น อันนี้คือลาบอะไร
อันนี้หมู
ลาบหมู
ชิมก่อน
อันนี้ต้มเป็ดจ้า
อร่อย
ที่สุดของเมนู ป๊าด
เอา อ่ะ ยับออกอีกนิดนึง หาบอลวาง
ตัวนี้ชิดซ้ายเลย
ชิดซ้ายเลย
จานนี้ชิดซ้ายเลย
เอาออกทำไม
อื้อหือ เมนู
โอ้ย แมงวัน
จาน
ที่ทำให้กิน
จานพิเศษ
ฝีมือบ่าว
ทำไมมันน่ากินขนาดนี้
แซ่บ
เปิดประเดิม
ซีมเลยค่ะ
ทานน้ำโค้กก่อน
จกน้ำเอ้ยในเด้อขาวเลยเด้อ
ทานางแบบนี้เลยเหรอ
นี่แล้วแหละ
ครับ
อ่ะ เสิร์ฟค่ะ
มาเลยค่ะ เดี๋ยวนะ
อร่อย
โอ้ย โอ้ย
แซ่บนะเฮ้ย ไปนะ
ไป
ข้าวผัดคำเขาจังตอนแรกคิดว่าสิบ่ไป
ก็เลยคุมอีป้าไปบาดนี้
ถามมาไม่ได้ก็อดแล้ว
สองกลุ่ม
ตัวกล้อง
เดี๋ยวไปเบิ่งทางนั้นครับ บ่อิ่ม
ต่างกันซะเหลือเกิน ต่างกันซะเหลือเกิน
เทมาแล้ว กินข้าวค่ะ
ของเฮา
มาทางมีผู้ใดลง ยังหลายอยู่เด้อ เอา ส่งขึ้นไป
ยังเยอะแยะเลย
ยังหลายอยู่
มาดูอาหาร
เออ แตงโมบ่ได้เอามาผ่าเนาะ โอ้ย กินข้าวได้แต่ผ่าแตงโมนะ
กินก่อน
แตงโมกะพอดียัด
กินข้าวอิ่มอยู่บ่
พอดียัดใส่นม
จักหน่อยจักหน่อย
เด้ ว่าอยากได้ปุ้งๆ นั่น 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 ในเตียงนั่นเนาะ
ที่บ่เป็ดค่ะเป็ด ตัวได้เป็นนม ตัวได้เป็นนม
ตั้งแต่รถขวบมาเช้านี้บ่
หมักนาวย้ายอยู่
ใครแต่มันบ่แตกแฮงจบเดือนเนาะ มันเหี่ยว
บ่แตก
ซื่อๆ เลย
แต่ละอย่าง
ถงก็ไปแต่ถง หมักนาวก็ไปแต่หมักนาว
ว่ะข้างในขวามเลย
<laughs>
ລຸກໄດ້ຢູ່ບໍ່? ຊ່ອຍຢູ່ບໍ່?
ຈົບຈື່
ຊິວ່າໂອ້ໂຫ
ເຂົາບໍ່ໄດ້ເຮັດເດີ ຕີເຄີຍບໍ່ໄດ້ເຮັດ ຍັງຢາວນົມເບງບໍ່?
ນາງມະນາວເດີ ດຽວນີ້ເພິ່ນເຫັນແມ່ເຮັດ ເພິ່ນກໍເຮັດແລ້ວບັດນີ້ ແລ້ວມາເກັບ ເກັບ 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 ຍົກມືຖ່າຍຮູບ.
ອີ່ມແລ້ວບັດນີ້ນັ້ນ
ໂອ້ຍ ມາແຫນ
ຕີກ້ອງ ຕີນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບັດກ້ອງເຮົາແຮງຄັກແລ້ວ ບັດກ້ອງເຮົາ
ມັນເປັນຍັງໄງ? ຕີນເຂົາ
ຢ່າ
ບໍ່ ຕີນອັນນີ້ໄດ້ ບໍ່ແມ່ນຕີນ ຕີນໃນມືນີ້ ມັນຊີ້ໜ້າກ້ອງ.
ປ້ອນ ປ້ອນຄົນເບິ່ງ.
ຈອມາແຫນເດີຄ່ະພີ່ນ້ອງ ຊາຍແຫນຄັບ
ຊາຍແຫນ.
ໂອ້ຍ ຂ້າຄືບໍ່ເປືອງ.
ຄັນຫິວແຮງໆນະ ບໍ່ໄດ້ເປືອງໄດ້ ກິນໜ້ອຍດຽວ.
ອີ່ມເລີຍ. ຖ້າເບິ່ງບັດມື້ແລງເດີ ຊິຫິວເຂົ້າ ຖ້າລະຄ່ຳ
ຄັນບໍ່ຢາກກິນເລື້ອຍໆ.
ເບິດມື້ຍັງບໍ່ໄດ້ລົງຄລິບ. ຢາກເຂົ້າປຸ້ນ. ໂອ້ຍ ທໍລະມານ ທໍລະກຳ
ຍິບຫຼົ່ນ.
ເຮັດຈັ່ງໃດວ່າຊິແຊບໃສ່ບ່ວງໃສ່
ຢູ່
ສັນຍານ
ມັນເປັນພີ່ຊ່າງບັດ
ໃສ່ບັດເທີເລີຢູ່ແທ້ບໍ່?
ຈະເຫິງເລີຍ. ສັນຍານຄືດີແທ້.
ເພິ່ນມາບໍ່ມີສັນຍານ.
ເອົາໂທລະສັບໄປຊະ
ສັນຍານຢູ່ບ້ານນາບໍ່ ສັນຍານ.
ບ້ານເຮົາຢູ່ໃກ້ໆ ຍັງບໍ່ມີສັນຍານ.
ໂອ້ຍ ຢູ່ອັນ ມັນແຕ່ອັນຕ່ຳເນາະ.
ໄປຕັ້ງຢູ່ນອກໂຮງຮຽນ.
ແຖວທົ່ງນານະມີ
ບັດມານີ້ບໍ່ມີສັນຍານ.
ຢູ່ລຸ່ມລະຄ່ະ.
ຢູ່ພຸ້ນກໍມີ
ຢູ່ພູມີຢູ່
ຢູ່ພຸ້ນມີ
ໃນເຮືອນ.
ໝາກໂມແພ້ມາ
ຂາຍໃຫ້ດ້ວຍ.
ວ່າຊິເປີດຄລິບ ບໍ່ມີສັນຍານຈັບ.
ມາຝາກຂາຍແດ່ ແດ່
ທາງບ້ານເຮົາຍັງບໍ່ເຫັນເຂົາເຈົ້າມາຂາຍນະ ໝາກໂມນະ.
ເຮີ້ຍ ເຮົາກິນສູ່ພຸ້ນໄດ້ໝາກໂມນະ.
ແຕ່ເກົ່າແຖວເຂົາຍັງບໍ່ໄດ້ມາຂາຍ.
หมากโมน้อย
หมากใหญ่แล้วเลยหมากน้อย
กินหมากน้อย
หมากเหงาเลยครับ งาม เฮ็ดปีแรกเนี่ยบ่เคยเฮ็ด
ปลูกเองบ่
พระเจ้า เอาโทรศัพท์ไปสากแบตเลยกัน เผื่อไว้มื้อแลง
ของเอื้อยเมียเพิ่น เขามาซื้อสวนละ 21 ล้าน เดี๋ยวไปเบิ่งข้างนอก บ่ว่าจะข้าม
เขาบ่จะข้าม เพราะว่า
ก็เลยไม่
อยู่ดาบเนาะ ปลูกสิได้
มาซื้อ
พี่น้อง ตอนนี้ก็ลงกำลัง
กรอบนะ งามบักแพง
เออ บ่ เอาออกบ่ได้ดอก เดี๋ยวมันสิลอก ตอนนี้ก็มาลงตอนแลงพี่น้อง เกี่ยวข้าวยามแลง ตอนแลงเลย มาอีก มาท่งใหม่พี่น้องเอ้ย นี่คือท่งที่สอง กินข้าวแล้ว แล้วเฮาก็ลงมา สบายดี อันนี้คือไผเนาะ สะใภ้คนงาม คนงามงาม อ่ะ เกี่ยวเกี่ยว เดี๋ยวจะเป็นกำลังใจให้ ข้าวยังคือเป็นอันนี้อะ ก็มีคนมี จุบจุบจุบ แน่ เกือบของขาตัวเองล้ม เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว
เกี่ยวจ้า เกี่ยว
ฉันจะยืนเป็นกำลังใจให้นะ
เหลือแท่งสามอัน แปลว่าแนวใด
แปลว่าเอาออกให้แน่
ออกยัง
มีกระแลมพี่น้องจ้า
กินเด้ เขาสิไปเหลือแนวใด
แห้งเป็นไว้ แห้งเอามากิน
มือยังบ่าวดำ <laughs> ไปหมด
มีแท่งสามอันแล้วว่าสิว่าเฮา
ทำแล้วจ้า
เพื่ออะไร
ใช่ไหมคะ อาการเป็นยังไง
อาการมันเป็น
รสชาติหยัง
แรงคือแอวสิขาด
รู้สึกว่ากล้องนี่จะไปแต่คนคนเดียวเนาะ
โอ้ย มันดังอะนะ
อย่าทำแบบนั้น มันบ่งาม
กลับแล้วพี่น้องจ้า กลับแล้วบัดนี้ เดี๋ยวมันสิค่ำ มันสิมืด
เจอกันคลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายเด้อ
โอเคจ้า น้องฟ้าก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องฟ้าใสสาวลาวนี่เด้อจ้า มื้อนี้ก็มาซอยลุงบอย แม่มาเกี่ยว ลูก เอ้ย แม่มาดำ ลูกมาเกี่ยว
คนมาดำต้องเป็นคนรับ
โอเคจ้า อุ้ย เบิ่งเนี่ยผม ตาย
เธอ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย